สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้น้องจะพามาดูโซฟาอีกชุดหนึ่งค่ะ ใช่ไหม
ใช่
สวยไหมชุดนี้
คือเกิดเรื่องที่ดี
ชุดนี้เป็นตัวนั่งนะครับ จะมีตัวสั้นสองครับ เป็นชุดนะครับ ตัวสั้นสอง
เพราะว่าไปจาก
ตัวยาวหนึ่งตัวครับ เป็นตัวนั่งปรับไม่ได้ครับ ชุดนี้ปรับไม่ได้ เป็นชุด3ตัว ตัวสั้นหนึ่ง ตัวยาวหนึ่งตัวสั้นสอง ราคาก็ตามป้ายนี้เลยครับ 4,900 ครับ
6 2 9 1
4,900 ครับ แต่ถ้าเม้นมาซื้อใต้คลิปนี้นะครับ ลดให้ทันทีครับ ลดเหลือ 4,500 บาทครับ ลดเหลือ 4,500 บาท เป็นชุดอย่างนี้ก็ไปจัดง่ายครับ ตัวยาวหนึ่งตัวสั้นสอง ก็เราไปจัดไว้คนละที่ก็ได้ครับไม่จำเป็นต้อง
วย วย
จัดเป็นชุดครับ
วย
เอามาดูตัวนี้ก่อนเร็ว มาสวัสดีหน่อยนี่ มาดูตัวนี้ เร็วๆ นั่งลงค่ะ นั่งลง บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
คุณกองแบบค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย